ได้หลับไปนิดนึงน้องไม้ก็นอน
มันเป็นมันเราเองอยู่ซอยแบบนี้ เป็นนางกิน
น้ำพริกปลาทูเราก็ต้องมีปลาทู น้ำพริกปลาทู
มักเลยไปเลย
นี่นะก็จะเป็นคลิปที่ตื่นเต้น
มามาตู้นี่กินได้แล้ว ตู้ที่เคยหอยแครงไปนะไม่แจ้งให้มัน
เอาหมุนเข้าไป
อร่อยอร่อยอร่อยแหมเจ๊ะอย่างก็หา เดี๋ยวเดี๋ยวหาแหม่ ตัวใหญ่เนี่ยปอกง่าย
หลับตาไปเรื่อยๆคลุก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 อยู่คนเดียว
น่าอร่อย
เดี๋ยวก็คลุกคลุกคลุก
น่าอร่อยไหมจ๊ะ
ขยับตูดขยับ
อืม
ที่นี่นัดกับใครหรือเปล่าว่าที่ยังไง พอป่านกกระทา